こんにちは วันนี้เราจะมา ดูคำศัพท์บท สิบเก้า กันนะครับ โอเค อ่า เรามาดูคำกริยากันก่อนเลย คำแรก คำนี้จะว่า โนโบริมัส โนโบริมัส จะแปลว่า การปีน อ่า หรือว่าการขึ้นไปนั่นเอง โดยที่ บทนี้เนาะจะพูดถึงการปีนเขา อ่า หรือว่าการขึ้นเขานั่นเอง เขาที่เราเคยเรียนกันก็คือคันจินี้เนาะ ยามะ การขึ้นไปที่ไหนหรือว่าการปีนไปที่ไหนนะครับ ของคำว่าโนโบริมัสจะใช้คำช่วยนิเสมอ อ่า อันนี้จะอ่านว่า ยามานิโนโบริมัส ยามานิโนโบริมัส แปลว่าการปีนเขานั่นเอง ถัดมา โทมาริมัส โทมาริมัส อ่า จะแปลว่าการพักนั่นเอง โดยที่จากรูปเนาะที่นี่น่าจะเป็นอุเคสเกะหรือว่าเคาน์เตอร์ของ ที่ไหนเอ่ย โรงแรมนั่นเอง อ่า อันนี้จะอ่านว่าโฮเทรุนิโทมาริมัสเนาะ อ่าโฮเทรุนิ โทมาริมัส ก็คือการพักที่โรงแรมนั่นเองคำช่วยนิ จะตามด้วยคำกริยาโทมาริมัสเสมอ ต่อมาครับ จากรูปผู้หญิงคนนี้กำลังทำความสะอาดเนาะ อ่าทำความสะอาดภาษาญี่ปุ่นก็คือ โซจิชิมัส โซจิชิมัส ก็คือการทำความสะอาดห้องนั่นเอง ถัดมา ดูจากรูปเราได้เรา เราได้ง่ายขึ้น อ่า อันนี้ก็คือ เซนตาคุชิมัส เซนตาคุชิมัสแปลว่าการ ซักผ้านั่นเอง ถัดมาครับ อ่าคำนี้เราจะเจอบ่อย เนาะไม่ว่าจะเป็น เอ็น ห้า หรือว่า เอ็น สี่ เอ็น สาม อ่าคำนี้ โน้ตไว้เลย เรนชูชิมัส เรนชูชิมัสก็คือการฝึกฝนนั่นเองอ่า เช่นบาสเกตบอลโอเรนชูชิมัส ฝึกซ้อมบาสเกตบอล หรือว่าตอนนี้เนาะที่เรากำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ก็จะเป็นนิฮงโกะ เรนชูชิมัส ฝึกฝนภาษาญี่ปุ่น นั่นเองครับ ถัดมา คำนี้จะอ่านว่า นาริมัส นาริมัส แปลว่ากลายเป็น จากรูปเนาะก็คือโคโดโมะ กลายเป็นวาคาโมโนะก็คือวัยรุ่นวัยรุ่นสมิเซนวัยรุ่นนั่นเอง วาคาโมโนะจากวัยรุ่นเนาะก็จะกลายเป็นโอโตนะ ก็คือวัยผู้ใหญ่ จะชักว่านาริมัสเนาะก็คือกลายเป็นกลายสภาพเป็นอย่างอื่น โอเค ถัดมาเนมุย เนมุย คำนี้เราสามารถวนกับเซนเซได้เลยเนาะ เนมุยแปลว่าง่วงนั่นเอง อ่า เป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกง่วงเนาะเนมุย ถัดมาครับ โอเค ดูจากคนซ้ายเนาะคนนี้ เขากำลังทำร่างกายให้ดูแบบแข็งแรงใช่ไหมอ่าคำนี้จะอ่านว่าซุโยย ซุโยยแปลว่าแข็งแรงนั่นเอง ถัดมา ตรงกันข้ามกับ ซุโยยเนาะอันนี้จะอ่านว่าโยไว โยไวแปลว่าอ่อนแอนั่นเองคนขวามือนะครับ อ่าโอเค ต่อมาอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการบอกสภาพนะครับสองคำ นี้โดยเรามาดูคำแรกก่อน คำแรก โจชิกาอิ โจชิกาอิแปลว่าสภาพที่มันดีนั่นเองโจชิตัวนี้เนาะจะแปลว่าสภาพเราโน้ตไว้เลย โอเค คำช่วยกะก็คือแสดงสภาพตามด้วยอี อีก็คือ ดีนั่นเองเนาะที่เราเคยเรียนกันในคำคุณศัพท์อี นั่นเอง ต่อมา โจชิกาวารุย โจชิกาวารุยอ่าโจชิที่เราที่เซบอกไปเมื่อกี้เนาะจะแปลว่าสภาพ พอเปลี่ยนจากอีเป็นวารุยก็จะกลายเป็นสภาพที่ไม่ดีนั่นเอง โอเค อ่าประมาณนี้เนาะคำคุณศัพท์อีและก็คำกริยา ถัดมาเรามาดู <coughs> คำศัพท์นะครับคำศัพท์ในบทนี้โอเค มาดูคำนามกันต่อ คำนาม ก็ลูฟุอ่าอันนี้ก็คือกีฬากอล์ฟนั่นเองเนาะโอเค ถัดมา โอเคดูจากรูปเนาะเราน่าจะ เคยเห็นหรือว่าคุ้นเคยเคยเลยเจอในสื่อต่างๆซูโม่ ซูโม่ก็คือกีฬาซูโม่นั่นเองกีฬาประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นเนาะอ่าจะมีอยากคิวซูโม่แบบนี้โอเค ถัดมา อันนี้เราน่าเคยเล่นหรือเปล่านะ ปาจิงโกะ ปาจิงโกะก็คือ ร้านที่แบบมีทั้งการพนันเนาะเป็นแบบตู้เกมที่ญี่ปุ่น เขาเรียกว่าปาจิงโกะ ภาษาอังกฤษก็คือ pinball game นั่นเอง ก็เหมือนแบบ <coughs> เกมหวยเนาะ <coughs> ที่เราเคยเล่น อะไรแบบนี้ ใช่ลอตเตอรี่หรือว่า เสี่ยงโชคต่างๆโอเคปาจิงโกะ <coughs> สกิต่อมา ต่อมานะครับอันนี้จะเป็น โอจะ โอจะ อ่าแปลว่า ชานั่นเอง <coughs> ต่อมาคำนี้เราน่าจะเคยใช้เนาะตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าเจอคนญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเนาะเวลาเราดื่มเบียร์รูโนโทคิอ่ามันก็จะเป็น คัมไป คัมไปก็คือเชียร์นั่นเอง อ่าก็คือชนแก้วเนาะ โอเคสี่คำสุดท้าย โอเค คำนี้มาจากภาษาอังกฤษนะครับคาตาคานะคำนี้ ไดเอโต ไดเอโตก็คือการไดเอทเนาะการกำลังลดหุ่น โอเคคุมอาหารต่างๆเนาะ ถัดมา คำนี้จะออกบ่อยใน เอ็น สาม เนาะแต่ว่า เอ็น ห้า ก็จะออกเป็น ฮิรากานะนั่นเอง มุริอ่ามุริ adjective นะมุรินะ มุรินะ มุริแปลว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเอง <coughs> ถัดมาโอเค อันนี้ คาราดะนิโอย อ่าคารานิโอย โอเคก็คือคาราดะเนาะก็คือร่างกายนั่นเองคำเนี้ยจะไม่ได้แปลว่าร่างกายเนาะ คารานิโอย อ่ะสมมติมาเซ็นคารานิโอยอ่าอันนี้ถามว่าอีเนาะโอเค คารานิอีจะแปลว่า อาหารที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองโอเคคำนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอ โอเคแต่ว่า ให้พอเห็นผ่านตาก็พอคำสุดท้ายอันนี้น่าจะง่ายเนาะเคคิ เคคิโอเคก็คือเค้กนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นี่คือคำศัพท์บทสิบเก้านะครับ